ตามติดชีวิตพอสอ่ะไปละ ฉลอง บ้านใหม่อาไอ ตอนนี้รกแล้วฮะ พอสมาช่วย ทำให้รกใช่ไหม ก็มา เล่นกับ ย่าน้อยนะ บ้านไอ้ โป่งมากเลยข้างบนสูงมากนะครับแล้วก็ ม่านที่เขาให้มานี่โอ้โห <laughs> อลังการงานสร้างมากครับน่าจะประมาณ คิดว่านะ หกเจ็ดเมตรได้นะความสูงนะครับ สูงโป่ง อันนี้ก็พอสมีเพื่อนเล่น อ้าวแกล้งหมาแล้ว มากับย่า สมด้วยนะ ก็เดี๋ยวลงก่อนคลิปปีใหม่ ก็ตอนนี้ ได้เวลาบ่ายโมงนะครับก็ อากาศร้อนแต่ข้างในเย็นนะ บ้านโปร่งจริง โคมไฟให้มาก็สวยด้วย นะนาฬิกาก็แถมให้อย่างใหญ่เลย นะ <laughs> อ่าซื้อเหรอโอเค <laughs> ตอนนี้ก็โครงการ เขากำลังสร้างเพิ่มนะครับ สร้างเพิ่มอีกเยอะเลย ตอนนี้ก็ ข้อดีคือเขาทำให้โป่งนะชั้นเดียวก็จริงนะ สองล้านเท่าไหร่สองล้านสี่ ครับสามห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องน้ำทำสวยนะฮะ แยกโซนให้นะครับ แถมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะฮะ ก็เราไปเลือกเอานะฮะสองหมื่น เซ็ตสองหมื่นตอนนี้ก็เอาที่นอนนะฮะที่นอนกับตู้ นะครับ ที่นอนกับตู้มานะ ของแถม ปั๊มน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะก็ลองดูนะครับ โครงการอยู่ไหนเหรอ อยู่แถวบึงทับช้างนะฮะ อาพอสสงสัยไม่มาเล่นกับย่า <laughs> มา มาซนอย่างเดียวไม่ยอมนอนเลยครับตอนนี้ นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราก็ทำ อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ถ่ายพอสอ่ะพอสบ๊ายบายหน่อย จบคลิปเพียงเท่านี้ จบคลิปเพียงเท่านี้ จบคลิปเพียงเท่านี้เร็วๆโอ้โหไม่ตอบสนองพ่อเลยอ่ะเฟกบ๊ายบายหน่อย อาย ยิง เหมือนพอสโตแล้ว <laughs> no no อ่ะคุณแม่ bye bye หน่อย จบคลิปเพียงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ โอ้นั่งนี่หน้าเหมือนกันเลยเนาะพี่น้องเนี่ย <laughs> นี่ทำนี่ย้อมสีขาวนี่สีดำนะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า